ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งผู้ว่ากทม เวลาดูดีเบตแล้วโคตรอิน ถามว่าเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น เคยอยู่กรุงเทพก็อยู่แบบประชากรแฝง แต่ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับประเทศเราหรือเปล่า ใครที่มีสิทธิ์เลือกก็อย่าลืมไปเลือกแล้วกันครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบ และที่พูดมาเกี่ยวยังไงกับเกม คืออย่างนี้ครับ เกมคือสื่อหนึ่งที่แสดงถึงการเมืองได้อย่างลึกซึ้ง บางทีเราเล่นเกมก็มีการเมืองแฝงไว้ทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่ว่าวันนี้ทางอ้อมเราจะไม่พูดถึงครับ เพราะเกมที่พูดถึงการเมืองตรงๆ มันมีเยอะแยะมากมายและมีหลายแนว แต่ที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นเกมบริหารต่างๆ และถึงผมจะอินการเมือง แต่ผมเบื่อเกมบริหารและสร้างเมืองแล้วอ่ะ เพราะงั้นวันนี้MheeGamerไม่ได้มาสร้างเมืองครับ แต่จะพาไปดูเกมแนวการเมือง แบบที่ไม่ต้องสร้างเมือง เป็นเกมการเมืองที่เสียดสีการเมือง และหลาย ๆ เกมเสียดสีได้เจ็บแสบ มีเกมอะไรบ้างและเรื่องราวของมันเป็นยังไง เราต้องไปทำอะไรในเกม ไปดูกันครับ บอกเลยครับว่าคลิปนี้เนี่ย เรามาอย่างจริงจัง และเกมแรกของเราคือ Escape Pit Stop เชียหมดความน่าเชื่อถือเลยไหมเนี่ย บอกว่ามาอย่างจริงจัง แต่เปิดมาด้วยเกมหนีปลาหยุด ผมพูดไปงั้นแหละ หลอกให้คนดูตายใจก่อน เกมนี้จริงๆก็จริงจังเหมือนกันนะครับ เป็นอินดี้สยองขวัญฝีมือคนไทย เพื่อคนไทยที่ชอบความเป็นไทย ผู้พัฒนาเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมล้อเลียนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และการศึกษาเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้น ไม่เกี่ยวกับบุคคลและสถานที่จริง คือถ้าเกิดคุณเห็นใครหน้าคุ้นๆ หรือว่าเสียงคุ้นๆโผล่มาในเกม แล้วคุณนึกถึงคนจริงๆ แสดงว่าคุณคิดไปเองครับ ต้องบอกว่าจริงๆ เมืองนอกก็มีเกมที่คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันครับ ชื่อว่า House of Detention เอาคร่าวๆก็คือไอ้ House of Detention เนี่ย เป็นเกมที่เราต้องหนีเหล่าศัตรูที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายนักการเมืองคนดัง เหล่านักการเมืองชื่อดัง พร้อมจะกระซวกคุณจากข้างหลัง เป็นเกมล้อการเมืองของฝั่งตะวันตกกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าสำหรับ Escape Pit Stop ทรี ดี มันไม่เสื่อมแบบนั้นครับ เพราะจริงๆเกมนี้ก็หลอนอยู่ แค่เห็นหน้าตัวละครผมก็สะดุ้งแล้ว สะดุ้งยิ่งกว่าเจอผีจริงๆอีก เรื่องราวเนี่ยก็คือ เราได้เล่นเป็นคนที่ถูกจับไปปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์ โดนเปิดคลื่นเสียงล้างสมอง แต่มันทำอะไรคุณไม่ได้ครับ เพราะถ้าทำได้คุณคงไม่ได้เล่นเกมนี้ ดังนั้นคุณก็เลยหนีออกมา แต่พอออกมาก็ดันเจอเขาวงกตลึกลับ แถมยังมีปลาหยุดที่หน้าตาคล้ายคนดังออกมาไล่ล่าคุณ และทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวขึ้นมา ก็จะมีเสียงบางอย่างและเพลงบางเพลง ที่คล้ายๆเพลงใจเพชร คุณจะหนีรอดหรือเปล่า หรือต้องอยู่กับเขาไปตลอดกาล ลองไปเล่นดูครับ <laughs> ตัวเกมมี Easter egg กวนๆด้วยนะครับ คนไทยน่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดี อย่างที่บอกครับต้องลองเล่นดู เกมต่อมาอันนี้จริงจังละไปพูดถึงการเมืองระดับประเทศกันดีกว่าครับกับ Not Tonight เกมนี้เนี่ยเป็นเกมอินดี้สไตล์ Pixel Art ที่ล้อเลียนเหตุการณ์ที่อังกฤษถอนตัวจาก อี ยู เหตุการณ์ที่เรียกว่า Brexit คือในเกมเนี่ยเป็นการจำลองสถานการณ์ครับว่าถ้าเกิดอังกฤษถูกปกครองโดยรัฐบาลขวาจัดสิ่งที่เกิดขึ้นหลัง Brexit คือชาวอังกฤษที่มีเชื้อสายยุโรปจะถูกถอดสัญชาติอังกฤษแต่ก็ไม่ได้ถูกขับไล่ออกจากประเทศนะครับยังให้ทำงานแล้วก็ให้ความหวังว่าจะได้สัญชาติอังกฤษคืนมาถ้าหากประพฤติตัวดีโดยเกมมีหลายตัวละครให้เลือกครับแต่ไม่ว่าเราจะเลือกใครมาเล่นสุดท้ายแล้วเราจะกลายเป็นคนไร้สัญชาติและถูกตรีตาว่าเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งร้อยสิบสองและถูกย้ายไปอยู่ใน Relocation Block B ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เปรียบเสมือนคุกของคนไร้สัญชาติแล้วสิ่งที่เขาต้องทำก็คือทำงานเป็นการ์ดหน้าผับเป็นคนตรวจตั๋วทำตัวดีๆหาเงินตามที่กำหนดเพื่อให้ได้สัญชาติมาสำหรับ gameplay เนี่ยจะคล้ายๆกับเกม Paper Please ครับคือเราต้องตรวจบัตรของคนเข้าผับหรือสถานที่ต่างๆตรวจบัตรทำตามเงื่อนไขเพื่อคัดกรองคนแต่ยิ่งเล่นเนี่ยเกมจะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆครับจะมีบัตรหมดอายุบัตรปลอมเราต้องตรวจให้ได้ทันในเวลาที่กำหนดแบบตรวจดูว่าบัตรใบนี้เนี่ยหน้าตรงกับเจ้าของบัตรหรือเปล่าอายุถึงไหมโดยเกมมีทางเลือกมากมายหลากหลายครับมันจะมีบางคนที่รู้ตัวว่าผ่านเข้าไม่ได้แน่ๆแต่ก็จงใจยัดเงินให้เราเพื่อขอผ่านเข้าไปและเป็นหน้าที่ของเราครับที่ตัดสินใจจะยอมโดนปรับยอมรับเงินหรือเปล่าไปจนการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะเข้าร่วมขบวนการบางอย่างขบวนการระดับประเทศเพื่อล้มรัฐบาลหรือจะสู้ทำตัวดีๆต่อไปเพื่อให้ได้สัญชาติเกมมีสองภาคครับในภาคสองก็เป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกันเพียงแต่เป็นการเปลี่ยน setting เปลี่ยน location เป็นอีกหนึ่งเกมที่ gameplay ไม่ได้หวือหวาแต่เล่นแล้วสนุกจนหยุดไม่ได้คือหลายๆอย่างในเกมเนี่ยมันทำออกมาดีมากทั้งบทพูดและการแฝงการเมืองรวมถึงการเสียดสีและตลกหลายถ้าเกิดใครชอบเกมแนวๆนี้ก็ลองไปหามาเล่นกันดูครับเกมต่อมา not for broadcast ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับสื่อมวลชนเยอะครับก็เลยมาถึงเกมเบาๆกันบ้างเกมที่เราจะได้รับบทเป็นสื่อมวลชนเกมนี้เนี่ยเป็นเกมอินดี้ที่ชื่อว่า not for broadcast ในเกมเราจะได้รับบทเป็นคนเบื้องหลังรายการโทรทัศน์ครับทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดสดโดยเราต้องทำทุกอย่างตั้งแต่สลับกล้องสลับสวิตช์เลือกช็อตที่ใช้ได้ทำให้รายการ flow และสนุกเซ็นเซอร์คำหยาบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆเพื่อให้เรตติ้งของช่องที่เราออกอากาศไปในทิศทางที่ดีในความพิเศษของเกมนี้คือการออกอากาศทุกครั้งเนี่ยจะใช้การแสดงจริงๆครับเสมือนว่าเรากำลังดูรายการทีวีอยู่โดยรายการในเกมเนี่ยเป็นรายการปั่นๆฮาๆที่ชวนหัวเราะแต่ขึ้นชื่อว่ามืออาชีพถ้าเอาใจลงไปอินรับรองว่า game over รออยู่ไม่ไกลครับเกมมันต้องใช้สมาธิการตัดสลับภาพและการเซ็นเซอร์เป็นเกมที่สื่อถึงเรื่องการควบคุมสื่อได้ดีครับเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองเล่นดูได้ครับเกมต่อมา Road หกสิบเก้า เอ้ยน หกสิบหก เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบเกมหนึ่งครับ เป็น Visual Novel ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแบบตรงๆ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้ที่ต้องการจะหนีออกนอกประเทศ ผ่านทางเส้นทางธรรมชาติ คือประเทศเขาถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการ เต็มไปด้วยคอร์รัปชันและความสิ้นหวัง เราเด็กวัยรุ่นที่เป็นตัวเอก ก็เลยอยากจะหนีไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศครับเอ่อบทนี้มันคุ้นๆยังไงไม่รู้นะครับ ในเกมเนี่ยมีวิธีการหนีออกนอกประเทศเยอะแยะมากมายครับ เกมเราจะเล่นเป็นรอบๆ แต่ละรอบเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะได้พบปะผู้คนมากมาย เรื่องราวของผู้คนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามตัวละครที่เราเล่น มีทั้งคนที่พยายามจะช่วยเหลือเรา มีคนเปลี่ยนใจ หรือแม้แต่คนที่พยายามจะหลอกเรา แล้วทางเลือกของเกมก็มีผลต่อฉากจบ เป็นอีกเกมที่สนุกดีครับ เกมสุดท้าย Democracy สี่ ถึงจะบอกว่าเราไม่เน้นบริหารไม่เน้นสร้างเมือง แต่เกมสุดท้ายเนี่ยเป็นเกมบริหารครับ แต่ไม่ใช่บริหารเมือง แต่เป็นบริหารประเทศ โดยเราจะได้รับบทเป็นผู้บริหารประเทศ เป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรี ที่ได้รับการเลือกตั้งผ่านระบอบประชาธิปไตย โดยในเกมเนี่ยเราสามารถกำหนดอะไรต่างๆ ได้ตามใจครับ นโยบายทิศทางของประเทศ ลดงบกองทัพ เพิ่มสวัสดิการ อะไรก็ว่ากันไป แต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ เพราะว่าอะไรที่เราคิดว่าดี คนอื่นไม่ได้คิดเหมือนเราเสมอไป การที่เราเลือกอะไรบางอย่างก็จะทำให้คนอีกกลุ่มไม่พอใจ แล้วสูญเสียฐานเสียงไป หน้าที่ของเราก็คือบริหารนโยบาย และบริหารความพึงพอใจของประชาชนไปด้วย สร้างสมดุลทั้งสองฝ่าย ไม่งั้นคุณอาจจะได้ตายก่อนเลือกตั้งสมัยหน้า <laughs> เป็นเกมที่ไม่ได้มีกราฟิกหรูหราอะไรครับ ในเกมเนี่ยเป็นเหมือนการวางแผนงานล้วนๆ คือเราต้องบริหารทั้งความสัมพันธ์ของคน นโยบาย งบประมาณ ใครที่ชอบเกมบริหารชอบอะไรแบบนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ครับ เกมมี mod ประเทศไทยด้วยนะ ใครอยากลองบริหารประเทศไทยลองโหลดมาเล่นดู แต่ผมว่าจบดีกว่าก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมที่พูดถึงการเมือง คือต้องบอกครับว่าเกมที่เอามามีทั้งจริงจังบ้าง และล้อเลียนบ้าง เอาเป็นว่าคุณคิดเห็นยังไงกับเกมเหล่านี้ หรือคิดเห็นยังไงกับเรื่องอื่นๆ ก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ แต่เป็นว่าสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ